สบายดี สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เนาะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสพี่น้อง วันพฤหัสบดีเบิดมื้อเบิดเว็นแล้วมื้อนี้ก็เนาะ เป็นวันพฤหัสเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เปิดภาพบรรยากาศมากะ เปิดเบิ่งต้นหมากม่วงเลยพี่น้องเอ้ยเป็น ไม้เป็นพวงยับย่างอยู่เป็นพวงเป็นแท่งอยู่ บักเสือ บักเสือเอ้ย เสือเอาการมาใช้เสือ บรรยากาศยามเช้าๆ ตกใจเบิดตื่นมาเห็นหัวเปิดอยู่ จักผู้ใดมาเปิดเข้าเฮือนตอนใดเมื่อคืนนี่ก็ดี หูเมื่อที่หูเมื่อแดนไปสังดอก นะ ว่าเปิดปึ่งอย่างเงี้ย หรือมันหลุดบ่หรือว่าจังใด สิไปจับไก่ก่อนเอาสิขายไก่ได้มื้อนี้ เอาสิขายไก่น้อยออก นี่แหละไก่พวกนี้แหละเฮาสิขายออกไก่น้อยๆแน่ๆมื้อนี้ มันหลายโพดพี่น้องเอ้ย จับขายออกนำ เลี้ยงบ่ไหวดอก พอได้เงินค่าซื้อ แกบซื้อห้ำคืนเนาะ สิขายคู่เป็นคู่พี่น้องเอ้ยคู่ละ56บาทครับ42บาทเนาะตัวน้อยนี่ อย่ามองปากกาอย่ามองแม่เอาแม่เบิด ไป อย่ามอง อย่ามาดื้ออย่ามาหยอกไก่นะ เฮ็ดไปจนเบิดบาดเนี่ย ต้องเอาวิธีนี่พี่น้องเอ้ยก็สลอดไปเบิด หัว
ขายให้เรียบ บายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนเนาะ
ขายเรียบได้มันไปเบิดกับพอแห้งไปกับครึ่งหนึ่งเลย นี่ได้คู่ละ20,000พี่น้อง คู่ละ56บาทนี่ ถือหรือแพง บอกแล้วว่าหาจับไก่แล้วหันแบบมาเอา ที่ดาวอีกแล้วขอขายมาซื้อไก่
กระสอบตัวนี้นะคือเอาไปใส่
บ่สน
บ่สนนะ
หาบายเลย
ตายก่อนเขามาเอามาเอาอีกแล้ว
บ่มีกระสอบให้ได้ซะ
อันนี้ในหันใบหนึ่งน่ะไปดึงเอากว่า มันเป็นอะไร การ หันเฉยเฮ้ย ขาไม่ท้องให้มาขึ้นหันเฉยบ่ ฮันดิฮันดิ
แล้วบ้านนี้ออกเขาได้กระสอบ แล้วกัน
แล้วมันคือลมๆลำนานเย็นเนาะคนที่ตกบ่
คู่15นี่ คู่15,000
อันนั้นว่าคู่ละสาวเลย จะคู่ละล้าน
สอ
ขายเบิดก็คือสิ ปลายมันบ่ได้มาโซพี่น้องแตกมันวึด
บาดนี้คู่15นะ6คู่90,000
คู่15
คู่15,000
จักคู่กับหกคู่
6
90 ตกคือ
เป็นเท่าไหร่ ให้ ขายเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเขามาเอาไปแล้วล่ะ ได้เงินมาแล้วพี่น้องเอ้ย เงินขายไก่นะได้มาแล้ว ได้ตั้งหลายเงินก็ดีได้บักหลายหนึ่งเงินก็ดี ได้400,000ผู้ ขายไก่น้อยนะนี่ได้400,000คันไก่ใหญ่นี่แฮงบ่เว้า มันได้เป็นล้านผู้อยู่คันไก่ใหญ่นี่ นี่เด้ ไก่น้อย ขายเป็นคู่เนาะ คู่ละ20,000กีบคู่ละ15,000กีบ ทั้งเบิดนะที่ขายไปนะ เท่าไหร่วะ21 22คู่ ว่าซั่นซะ เนาะ แต่ว่า ต่อไปก็สิเลี้ยงใหม่หั่นแหละขายไปนำแล้วก็สิเลี้ยงไว้นำมันออกมานำอยู่ตอนนี้ก็ดี กำลังผักกำลังไข่อยู่ โอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ขายไปนี่ก็สิเอาไป ใส่เป็นประโยชน์หลายอย่างอยู่เนาะซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้ลูกชายแหละก็ หักลบตบหนี้เนาะค่า เลี้ยงมันนั่นแหละค่าซื้อห้ำซื้อข้าวปงข้าวปลายก็เบิดหลายพี่น้องเอ้ยไปซื้อเทื่อละ 40-50,000ไปซื้อห้ำซื้อข้าวปลายก็ดี เนาะ เอาไว้พอใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี